สวัสดีครับ วันนี้นะครับโรงเรียนมหาไทยศึกษาบึงกาฬนะครับ ก็จะ นำเด็กๆไปทัศนศึกษาครับที่ ไม่ไกลไม่ไกลครับ วัดภูทอกครับ ก่อนอื่นช่วงเช้าก็จะวุ่นวายหน่อยมี เด็กๆตื่นเต้นครับ แล้วก็มีคุณพ่อให้โอวาทนะครับ ก่อนที่จะเดินทาง จากนั้นเด็กๆก็จะเดินทางขึ้นรถตู้ ติดตามบรรยากาศครับ ไปครับ
คันที่สามต่อไปคัน ไปทีละคันนะคะ เดี๋ยวเราต้องทิ้งช่วงไปนึงเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวเราจะบอกต้องทิ้งช่วง
ได้เลย
ตามครูที่มา
ได้เลย
นะนั่งอยู่ในรถไม่ไปหรอกการที่ว่ายังก่อนรถเดี๋ยวทิ้งช่วงก่อนปัจจุบันทิ้งช่วงก่อน การที่ว่าเราต้องของทางอยู่ถึงของทางที่ต่อไปเป็นว่าถึงที่
พอแยกนักเรียนเสร็จนะครับ ก็จะนำเด็กๆขึ้นรถตู้นะครับ โดยมี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามจะไปหอคำครับ ส่วนสี่ถึงหกจะไปวัดภูทอกครับ เด็กๆตอนนี้กำลัง ขึ้นรถครับ ไปกันครับ ไปดูบรรยากาศครับ
ของของกินมากเลย
คันที่หนึ่ง อันนี้คันที่หนึ่งนี่หว่าเราได้แล้ว เกตกรวิทย์ อากีฬา เอาไอ้ผู้อาจงมาสลาบท
เมื่อได้เวลานะครับ รถตู้ก็เคลื่อนขบวนออกครับ โอเคครับ ไปครับ
บ๊ายบายไปนะ
นี้เป็นเวลาเก้าโมงสามสิบเจ็ดไปกันต่อ เป็นเวลาเก้าโมงสามสิบเก้าจะเข้าชัยพรแล้วไปกันต่อ เราจะตั้งแบบเตี้ยไปสูงเหรอครู
เฮ้ย
โอ้ เราถึงภูทอกแล้ว ไปกันต่อ นี่เป็นเวลาสิบโมงสามนาทีไปกันต่อ
แล้วก็อยู่ที่ภูทอกนะคะ ทุกคน แล้วก็จะพาไปดูน้ำพุกันนะคะ ทุกคนตาม
แบบปุ้งปุ้งปุ้งเลย
กี้พูดพูดอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำพุนะคะทุกคนอยู่ที่ภูทอก
ใช่ค่ะ สวยมาก สวยมาก
มันก็จะมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรศาลาไม่ใช่สิ
มันคือที่กราบ
ดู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 
พี่เธอถ่ายก่อนโทรศัพท์ใคร
ผู้คน ผู้ singkhon ก็จะอยู่ที่ภูทอกนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ ก็จะเป็นน้ำพุนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ต้นไม้ สวยดี และเพื่อนๆกำลังถ่ายรูปนะคะทุกคน
พิมมารีวิวต่อเร็ว
เราจะไปกันต่อนะคะ ทุกคน จบก่อนค่ะ แป๊บนึง เลยดีต่อ
ปลาดุก
ไม่ต้องทำแล้ว
ไปไปเลย
ไปรีวิวตามมีเวลา สิบโมงสามสิบเอ็ดนาทีไปกันต่อ
อนุอนุ
ไปเราจะได้ไปน้ำมันแล้ว
ถึงเวลาเที่ยงนะครับ เด็กๆห่อข้าวมากินเองครับ กินกับเพื่อนๆอย่างมีความสุขความสุขครับอ่าถึงเวลากินครับกินครับ
ใครเนี่ย
ทำไมตัวนี้ขนฟูจังวะ
ตอนไอ้เหี้ยที่โดดอะมึงว่าให้ดูหน่อยนึกถึงอะไร กูนึกถึงเกม Goat Simulator อ๋อ Goat Simulator Goat Simulator เลย แบงค์มันยังไม่หมด กินแล้วแล้วแบงค์จะใส่เหรียญ
ทุกคนทำอะไรกันนะทุกคน
สารว่า
โอ้โห
จะเอากระป๋อง
มานี่
เฮ้ยไก่จังอุ้ยเองดูฟันมันดิยังไม่หมดอีก พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยอย่าไปเคาะหัวมันบักอโป
หลังจากกินข้าวเสร็จพักผ่อนนิดหน่อยนะครับ ก็ เดินทางกลับครับ ขากลับก็แวะคาเฟ่ใกล้ๆบ้านครับ แล้วตรงเข้าไปที่ โรงเรียนของพวกเราอย่างปลอดภัยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับ